สวัสดีครับ FC ตอนนี้ ตั้งขันข้าวกับ หยาดน้ำไว้ในบ้าน แต่ที่จริงแล้ว ตักบาตรมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ผมแจ้งให้ FC ทราบว่าวันนี้จะ ตักบาตรแค่องค์เดียวเพราะว่าองค์ที่บวชใหม่สึก แล้วสึกไปแล้วครับ แต่ว่าวันนี้ มีพระอาจารย์ ผู้เฒ่า มาบิณฑบาตแทนก็เลยเป็นสององค์เหมือนเดิม ผมก็เตรียมอาหารไปใส่บาตร แค่องค์เดียว เลยต้องแบ่งอาหารออกเป็นสององค์นะครับเลยต้องแบ่งอาหารออกเป็นสององค์ แต่ก็ได้ผลได้บุญเท่ากัน วันนี้มีสหธรรมิก มาร่วมใส่บาตรด้วยหนึ่งครอบครัวนะครับหนึ่งครอบครัว ก็ ถือว่า มีผลดีนะครับถือว่ามีผลดี เราก็ได้ใส่บาตรร่วมกับท่าน ใส่บาตรเสร็จก็คุยกันเล็กน้อย ผมว่าที่ เป็นโชคดีเท่าไหร่ที่ผมไม่ได้แจ้งไปท่านว่าไปแจ้งท่านไปว่า เมื่อวานนี้ พรุ่งนี้จะมีพระบิณฑบาตองค์เดียวถ้ามีองค์เดียวถ้าเตรียมองค์เดียวก็จะลำบากใจเหมือนกันนะครับก็เลยก็ไม่ได้แจ้งก็เป็นผลดีแต่ว่าผมก็ได้ อาหารที่เตรียมไปก็แบ่งเป็นสององค์ได้นะครับแบ่งเป็นสององค์ได้ ก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ได้บุญ เหมือนกันนะครับได้บุญเหมือนกันนะครับ วันนี้ จะถ่ายให้ดูสภาพ เพราะว่าไม่ได้ถ่ายพระ ไม่ได้ถ่ายพระนะครับตอนใส่บาตรไม่ได้ถ่าย ก็จะถ่ายรอบๆให้ดู นะครับให้ดู ไปรั้วก็ยังไม่ได้ปิดนะครับฝนก็รู้สึกจะ เบาลงแล้วนะครับเบาลงแล้ว เบาลงแล้วหยุดแล้วนะครับหยุดแล้ว ยังตกอยู่ยังเม็ดยิ้มยิ้มลิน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 ฝนตกลินลินบางๆนะครับบางๆผมยังไม่ได้ปิด ยังไม่ได้ปิดไฟ หน้าประตู นะครับก็ปิดซะหน่อย นะครับ ก็จะถ่ายให้ดู ต้นไม้ใบหญ้า ดอกไม้นะครับดอกไม้ ในบ้านเราก็มีอย่างนี้ นะครับมี บักหุ่งนะครับมีบักหุ่ง โตแล้วบักหุ่งโตแล้วถ้าท่านอยากกินตามบักหุ่งก็ มาเก็บได้เลยนะครับมีอยู่ต้นเดียวนะครับมีอยู่ต้นเดียวแต่มีลูกหลายอยู่นะครับมีลูกหลายอยู่ก็พอจะ แบ่งปันกันได้นะครับแบ่งปันกันได้ ไม่ ไม่ค้าขายหรอกนะครับแบ่งปันกันไป สักครกสองครกนะครับ ก็เสร็จแล้วก็ ดูธรรมชาตินะครับดูธรรมชาติ หยุดเลยละหยุดเลยละนะครับก็ขอพาไป ชมสวนสักเล็กน้อยเล็กน้อยนะครับเล็กน้อย ชมข้างนอกก็ได้เนาะครับ หรือจะไปชมข้างในชมข้างในมันก็ ต้องเข้าไป จะใช้เวลานานนะครับ คง5 นาทีแหละนะครับ สวนน่ะสวยครับสวนน่ะสวยแต่ไปต่อไปนี่จะสวยกว่านี้นะครับจะสวยกว่านี้ เราจะปลูกข้าวนะครับเราจะปลูกข้าว ในร่องนะครับจะปลูกข้าวในร่อง ปลูกข้าวไว้กินในร่อง ให้คนงานเขาปลูก แต่ว่าเขาปลูกเสร็จเนี่ยเราก็เป็นคนกินนะครับ เราแค่ สองปากสองท้องกินไม่เยอะหรอกนะครับกินไม่เยอะ นะครับ กินไม่เยอะ ก็จะปลูกข้าวไว้กินแต่ปลูกเป็น <coughs> ข้าวเหนียวดำนะครับปลูกเป็นข้าวเหนียวดำ นะครับปลูกเป็นข้าวเหนียวดำ เห็นถังนี้ นะครับ ถังนี้จะ ทำเป็นปุ๋ยหมักนะครับทำเป็นปุ๋ยหมัก ก็เอาเศษใบไม้ใบ อินทผลัมนี่แหละแล้วใบไม้ต่างๆเนี่ยก็เอามาใส่ไว้ แล้วว่า วันดีคืนดีมีแรงก็จะเอา ปุ๋ยขี้วัวเนี่ยนะครับ มาใส่ไว้ มาใส่ไว้นะมาโรยไว้ ก็จะเอาไป ปล่อยให้มันผุนะครับปล่อยให้มันเปื่อย แล้วเราก็จะไปใส่ต้นไม้นะครับ ไปใส่ต้นไม้ <coughs> ดูธรรมชาติของต้นอินทผลัมซึ่งเราตัดหญ้าแล้วมันก็สวยดีนะครับ มันก็สวยดี เมื่อวานนี้ <laughs> ปล่อยวัวเข้ามาลุยกินในนี้แต่ว่ามันมีหญ้าอ่อนวัวก็จะไม่สนใจเรื่อง ลูกของอินทผลัมเท่าไหร่นะครับ ก็อินทผลัมก็ห่อหมดแล้วล่ะห่อหมดแล้ว แต่ยังเหลือแต่ไอ้ที่ลูกมันน้อยๆเนี่ยครับ ลูกมันน้อยๆเนี่ยยังไม่ห่อแต่ก็เตรียมจะห่อแล้วล่ะ นะครับเตรียมจะห่อแล้วล่ะ นะครับเตรียมจะห่อแล้ว เราก็ต้องบอกเขา เห็ดที่กินไม่ได้นะครับเห็ดเนี่ย <laughs> เป็นเห็ดกินเป็นเห็ดขี้วัวเนี่ยแหละครับ เห็นไหมครับนี่ เนี่ยเดี๋ยวก็ห่อได้แล้วล่ะนะครับ ถ้าไม่ห่อจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่ห่อเนี่ย ถ้าไม่ห่อเนี่ยก็จะเกิดว่าพอฝนตกมาเพื่อถูกฝนปุ๊บ ลูกมันจะแตกครับลูกมันจะแตกนะครับ ลูกมันจะแตก นะครับเนี่ย ห่อได้แล้วนะครับนี่ห่อได้แล้ว ลูกมันก็ใหญ่พอสมควรนะครับ ลูกมันก็ใหญ่พอสมควร ห่อได้แล้ว เดี๋ยวจะบอกคนงานเขา ก็ต้องรอนะครับ วิธีการห่อก็ใช้ถุงปุ๋ยนะครับใช้ถุงปุ๋ย ใช้ถุงปุ๋ยห่อ นะครับห่อแล้วก็ ห่อด้วยถุงพลาสติกอีกทีหนึ่งนะครับห่อด้วยถุงพลาสติกอีกทีหนึ่ง ถุงพลาสติกเนี่ยที่ห่อด้วยถุงพลาสติกอีกทีเนี่ยเพราะว่า เราไม่ต้องการถ้าเราไม่ห่อด้วยถุงพลาสติกเนี่ยไม่หุ้มด้วยถุงพลาสติกเนี่ย เขาจะ น้ำจะซึมเข้าไปได้แล้วก็จะทำให้ลูกมันเน่านะครับลูกมันเน่าตอนนี้อันนี้ก็ห่อไว้เสร็จแล้ว ต้องเอาไอ้ ไปซื้อไอ้ลูกเหม็นนะครับลูกเหม็นที่ ไล่มดไล่อะไรน่ะเอามาใส่ สัก ใส่สัก ใส่สัก ห่อละ4 เม็ดอะไรเงี้ยฮะเพื่อไม่ให้มดเข้าไปทำรังเพราะมันได้กลิ่นแล้วมันก็ไม่เข้า โดยปกติพอมดเข้าไปทำรังเนี่ย มันก็ไม่สวยนะครับมันไม่สวยผิวมันไม่สวย นะครับ จะเห็นว่าลูกเล็กๆมันร่วง นะครับมันร่วง ผมก็บอกให้คนงานเขาเนี่ยเก็บไป นะครับลูกเล็กๆเนี่ยมันร่วง ไม่ใช่เล็กละลูกมันก็โตแล้วล่ะ มันจะร่วง นะครับ เนี่ยครับเนี่ย มันร่วง ผมก็บอกให้คนงานเขาเก็บไปสินะครับเก็บไป นะครับ ก็เอาไปอะไรเอาไปตำ เหมือนตำ บัก <laughs> ตำบักแตงอะไรเงี้ยตำบักถั่วอะไรเงี้ย เขาบอกเฮ้ยตำได้เหรอกินได้เหรอ ผมก็เลยบอกว่าเอางี้ คุณเก็บให้ผมแล้วกัน เก็บให้ผม แล้วผมก็จะไปตำเอง ปรากฏว่าเก็บไปบอกให้แม่บ้าน ให้คุณชวลา แม่กระต้อยตำ ถูกดูอีกเขาบอกกินได้เหรอเคยกินเหรออะไรเงี้ย ก็บอกก็ไม่เคยก็ลองตีเพราะของมันเป็นผลไม้มันกินได้อยู่ เขาก็เลย ไม่ตำละ เอาเนี่ย ไปปั่น <laughs> ไปทำน้ำปั่นแล้วใส่แก้วให้เรากินบอกลองกินดู โอ้พอกินแล้วมันอร่อย อร่อยตอนนี้ผมไม่ต้องละ ตอนนี้ คุณชวลาก็สั่งให้ คนงานเก็บลูกที่ร่วงนะครับเก็บลูกที่ร่วง หรือเก็บลูกที่มันดกจัดเนี่ยเก็บออกซะบ้างแบ่งซะบ้าง ก็เลยเอาไปทำปั่นกินก็อร่อยดีนะครับตอนนี้ เพราะว่าไอ้นี่เป็น อินทผลัมเนี่ยมันเป็นพืชที่มีวิตามินสูงนะครับเป็นพืชที่มีวิตามินสูง คล้ายๆว่า เป็นยาประเภทหนึ่งเป็น ทางตะวันออกกลางเขาเรียกว่า ผลไม้สวรรค์นะครับ พวกอิสลามเนี่ยเขาจะใช้อันนี้ ในการละศีลอดนะครับ ก็เราก็ได้กินกันนะครับได้กินกันกินทั้งดิบดิบนี่ก็เอามาตำบ้างเอามาปั่นเป็นน้ำปั่นบ้างก็ได้กินกัน ตอนนี้ ผมไม่ต้องพูดและแม่ชวลาแม่กระต้อยเขาจัดการเสร็จผมก็ได้กินด้วย ก็อร่อยนะครับ แต่มัน <laughs> มันคงไปแบ่ง ไม่ถึงนะครับถ้าใครอยากกินก็เดี๋ยววันหลังผมจะ เก็บไปให้นะครับก็บอกมาว่าผมจะเก็บไปให้เอาแค่นี้นะครับวันนี้คลิปนี้แทนคลิปใส่บาตรนะครับแทนคลิปใส่บาตร ก็ขออนุโมทนานะครับอนุโมทนาบุญด้วยกับผมนะครับแล้วท่านก็จะได้บุญไปด้วยกันก็ก่อนจะลงก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ค้ำคูณนะครับ ช่องค้ำคูณ194นะครับช่องค้ำคูณ194ช่อง ชวลาแม่กระต้อยนะครับ ก็ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันครับสวัสดีครับ